เรื่องราวการลงทุนกับคุณกวี ชูกิจเกษมกันต่อนะฮะกรรมการ บริหารบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนไม่ขอโทษค่ะบริษัทพายจำกัดมหาชนเพี้ยนไปแล้วพี่ม่อนอ่ะพายนะฮะ สวัสดีค่ะพี่กวีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อเมื่อกี้คุยกันเฉพาะเทคนิคไปแล้วนะฮะทางด้านคลาสสิกออสลิฟิวเจอร์
อืม
ว่าจุดกลับตัวของตลาดหุ้นไทยแบบนี้แบบนี้เรื่องราวข่าวสารมันเริ่มผ่อนคลาย ในมุมของพายพี่กวีเองมองอย่างไรคะในตอนนี้ค่ะ
เอ่อสองอาทิตย์ที่แล้วเรา เราคุยกันว่าตลาดหุ้นน่าจะ rebound ด้วยเม็ดเงินของไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ตลาดหุ้น rebound ขึ้นมาถึงจุดนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นเพราะว่าไทย
วันที่สอง
อี เอส จี เอ็กซ์ หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
เอ่อส่วนหนึ่งแล้วกัน ส่วนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าตลาดหุ้นโลกก็มีการ rebound ขึ้นมาด้วย ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่เราคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นสาเหตุเมื่อที่คุยกันเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วว่า พอ โยนเรื่องของสงครามการค้ามาในช่วงวันที่สองเมษา เราก็เราก็บอกแล้วตลาดหุ้นก็รับข่าวลบไปเต็มๆในวันนั้น หลังจากนั้นเราจะเริ่มรับรู้ข่าวดีว่าจะมีการเจรจากัน ถูกไหมครับ โดยเฉพาะตอนนี้เขาเลื่อน ออกไป เก้าสิบ วัน แล้วจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะมีข่าวดีเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าจีนกับสหรัฐก็ยังไม่ได้คุยกัน แต่ถอยกันคนละก้าวนะครับ คือมันเหมือนกับแบบมองหน้ากันแล้วก็บอก เฮ้ย เอาอะถอยเถอะ ถอยเถอะ อะไรเงี้ย มันเหมือนว่าไม่ถอยก็ตายกันทั้งคู่นะครับ จีนก็ถอย สินค้าบางประเภทนะครับ สหรัฐอเมริกาถอยหลายประเภทเลยนะนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับ ชิ้นส่วนยานยนต์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ของจีนเองก็ลด ลดเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่า ทุกคนก็ถอยกันคนละก้าว แล้วในอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ ก็คืออีกหกสิบวัน ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบวันเนาะ สองเมษายนจนถึงสามสิบเมษายนก็ยี่สิบแปดวันละ ก็ให้เวลาเก้าสิบวัน เขาน่าจะได้ข้อสรุปทีละประเทศนะครับ ประเทศไทยก็รอหน่อย เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเกินดุลการค้าเยอะ แล้วเราก็โดนภาษีเป็นอันดับต้นๆ ของโลกเนี่ย แต่ แต่ถ้าดูที่มูลค่าไม่เอาเฉพาะตัวเลขเกินดุลนะ เอาตัวเลขมูลค่าการค้าที่มีกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เรา เราเป็นประเทศเล็กๆนะครับ เขาก็จะคุยหลังๆ ก็มีอีกหลายประเทศครับ เขาคุยกัน สิบเจ็ด ประเทศที่เขาบอกว่าอยู่ในลิสต์ที่จะคุยแรกๆใช่ไหมครับ ก็เป็นประเทศใหญ่ๆ ก็จะมีจีนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็จะมีอีก หกสิบ ประเทศที่ยังไม่ได้คุยนะครับ รวมถึงไทยด้วย ก็รอ รอนะครับว่า เราจะได้คุยเมื่อไหร่นะครับ จริงๆเวลาเราทำนัดผู้บริหารระดับสูงก็อย่างนี้แหละครับ บางทีท่านก็ไม่ว่าง <laughs> ที่จะคุย แต่สุดท้ายท่านก็ต้องคุยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยผ่อนคลายขึ้น แล้วก็รวมกับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเม็ดเงินใหม่จะเข้าละไทย อี เอส จี เอ็กซ์ วันศุกร์นะครับก็อย่าลืมดูเงื่อนไขด้วยนะครับ ดังนั้นถามว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound ได้ต่อไหมก็ก็คงจะได้ต่อนะครับเป้าหมายที่เราเคยทำไว้ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ก็ถึงได้อย่างรวดเร็วนะครับก็มองไว้แนวต้านถัดไปก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เลยกว่านั้นไปความเสี่ยงก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ ทำไมมองว่าความเสี่ยงของการที่จะขึ้นไปจากนี้อาจจะยาก เพราะว่า อันที่หนึ่งก่อนถึงแม้ว่าเราจะ เราจะมีความรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากขึ้นในเรื่องสงครามทางการค้า แต่เมื่อบาดแผลที่มันเปิดไปแล้วอะ แล้วจะพยายามจะมาเย็บ กลับไปเนี่ยยังไงก็มีแผลเป็น จากนี้ไปหลายๆประเทศคงชะลอการลงทุนไปก่อนแน่ๆนะครับผู้บริโภคก็ชะลอการบริโภคออกไปก่อนนะครับเอา ประหยัดไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ ทั้งเอกชนแล้วก็ประชาชนนะครับอาจจะมีภาครัฐที่ฟุ่มเฟือยได้อยู่เพราะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ภาคประชาชนกับภาคเอกชนอาจจะชะลอเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทรัมป์จะจะม้ามแตกอีกทีเมื่อไหร่นะครับ <laughs> อยู่ดีก็อยากจะใส่อะไรขึ้นมาอีกเราก็เราก็ไม่รู้ ผมว่าจริงๆคนที่เป็นเอกชนก็ไม่รู้นะครับว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก ประชาชนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกดังนั้น ดีที่สุดคือ อย่าเพิ่งลงทุน ต่อให้ได้ได้ข้อสรุปภายในเก้าสิบวันเนี่ย เขาก็จะเขาก็จะไม่กล้าลงทุนอยู่ดีนะครับ เพราะเพราะมันมันเหมือนกับว่าทุกคนก็ต้องรอแต่รู้ทุกคนรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าอย่าไป take action อย่าไปตกใจมากนักกับทรัมป์เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทรัมป์เองก็คงไม่ได้อยู่เป็นประธานาธิบดี นานชั่วชีวิตเหมือนสีจิ้นผิงแน่ๆอ่าแล้วก็ทรัมป์เองเนี่ยก็คงจะไม่ได้ต่ออายุประธานาธิบดีตัวเองหรอกถ้าเขาทำแบบนี้นะคงไม่มีใครต่อแล้วก็ต่อให้ประธานาธิบดีคนใหม่เข้ามาจะเป็นพรรครีพับลิกันเองเองด้วยนะ แต่ตอนนี้อาจจะเป็นทางเดโมแครตแล้วเนี่ยผมว่าต่อให้เข้ามาก็คงไม่ดำเนินนโยบายตามตามรอยของทรัมป์แน่ๆนะครับสุดโต่งอย่างนั้นคงไม่มีใครทำแน่ๆแต่ด้วยแผลที่เปิดแล้วมันเป็นแผลเป็นก็อาจจะทำให้การชะลอตัวของการลงทุนการชะลอตัวของการบริโภคนะครับจะจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ อย่างน้อยพอพูดได้ในระดับหนึ่งว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่เกิด Great Depression แต่เราอาจจะหลีกเลี่ยง Recession ไม่ได้ นะครับก็คือ Recession ปกติ Recession ก็กินเวลาประมาณสักปีหนึ่งเนาะเศรษฐกิจ จี ดี พี ติดลบสัก สองสาม ไตรมาสอะไรประมาณนี้เป็นไปได้ครับ อาจจะเริ่มเห็นไตรมาสสอง ในอเมริกานะครับถ้าอเมริกา ลงเราก็คงจะคงจะลงด้วย อันนี้คือความเสี่ยงว่า เอ๊ะเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังถึงการฟื้นตัวของตลาดหุ้นนะทั้งอเมริกาเองหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นไทยหรือตลาดหุ้นทั่วโลกมากจนเกินไปนัก นะครับถึงแม้ว่าทุกอย่างมันดูเหมือนจะเอื้ออย่างเมื่อวานนี้เงินดอลลาร์เขาแข็ง ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ลงก็คือราคาขึ้น ราคาทองคำก็เริ่มปรับฐานละเพราะว่าความเสี่ยงเริ่มน้อยลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าภาพนี้เป็นภาพของการ rebound ระยะสั้นเดี๋ยวตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆออกมาผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไตรมาสสองไตรมาสสามของปีนี้ออกมาเนี่ยมันจะแย่ไม่ใช่เพราะไทยอย่างเดียวนะครับในต่างประเทศด้วย ตรงนี้ตลาดหุ้นก็อาจจะมีการปรับฐานได้แต่ถามว่าจะขึ้นต่อไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย หรืออาจจะบวกลบตรงนั้นได้ไหมได้ เพราะเม็ดเงินใหม่ของเรายังมีอยู่นะครับถามว่าลงทุนหุ้นอะไร ผมก็พยายามจะไล่นะครับว่า ถ้าอันหนึ่งคือฝรั่งเข้าเนี่ยเขาหุ้นใหญ่อยู่แล้วอันนั้นจบไปเขาต้องหาตัวที่มีสภาพคล่องสูงๆเพื่อที่เขาจะได้ออกง่ายๆนะครับจริงๆเขาแอบ long future มานานแล้วเนาะนะครับถ้ามอนเห็นเขา long future มาเขาแสดงว่าเขาตั้งใจจะไล่ SET fifty เพราะฉะนั้นการไล่ SET fifty ก็ต้องหุ้นใหญ่อ่ะซึ่งซึ่งไม่แปลกใจเลยที่เดลต้าอยู่ดีๆก็ โดดขึ้นมาทั้งจริงไม่มีใครสนใจเรื่องเดลต้าไตรมาสสองเลยนะเพราะว่า ไตรมาสหนึ่งมันเหมือนเป็นออเดอร์ออเดอร์ที่สูงขึ้นมาตามตามที่ทุกคนต้องรีบรีบซื้อแต่ไตรมาสสองเดลต้ากำไรจะชะลอลงนะครับเพราะฉะนั้นแต่ไม่มีใครสนใจครับฉันฉันไล่เดลต้าก่อนใช้เพราะฉะนั้นเดลต้าแต่ผมไม่ได้เอาเดลต้านะครับผมมาไล่ทีละกลุ่มอย่างกลุ่มธนาคารเงี้ยมันก็ต้องมีตัวขึ้นถูกไหมครับถ้าเรามองจริงๆอย่างกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ผมเชื่อว่าเขาเลือก เค ที บี นะ เขาเลือก เค ที บี อ่าหรือถ้าเป็นไฟแนนซ์ผมว่าเขาเลือก Tisco เพราะปันผลมันเยอะ นะครับไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ถ้าจะเลือก ถ้าเป็นกลุ่ม Healthcare ผมว่าเขาเลือก บี ดี เอ็ม เอส เพราะว่าใหญ่สุดนะครับแล้วก็สภาพคล่องเยอะที่สุดละในกลุ่มโรงพยาบาล ถ้าสื่อสารเขาจะเลือก Advance ถูกไหมครับ หุ้นพวกนี้ถึงแม้จะขึ้นมาแล้วจะขึ้นต่อนะครับด้วยเหตุผลที่ว่ายังไงก็ต้องมีเม็ดเงินใหม่เข้าหุ้นพวกนี้ ค้าปลีกยังไงก็ต้องเป็น ซี พี โอ หนีไม่พ้นครับหนีไม่พ้นเห็นไหมต่ำกว่าห้าสิบตอนนี้ห้าสิบสองแล้วนะ ห้าสิบเอ็ดกว่าแล้วเห็นปะ คือคุณจะเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีเลยนะครับที่ตอนนี้มันต่ำกว่าห้าสิบตอนนี้สี่สิบเก้าบาทห้าสิบเนี่ยตอนนี้ห้าสิบเอ็ดบาทกว่าละ ซี พี โอ ก็ยังขึ้นได้ต่อนะครับเพราะว่ายังไปคงเป็นเป้าหมาย กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับยังไงก็ต้องเป็นกราฟ แน่ๆดันดัชนีได้ด้วย นะครับโดยเฉพาะกราฟนี่ดันดัชนีได้ด้วย กลุ่มอสังหายังไงก็ต้องเข้านะครับคือถ้ากระจายพอร์ตยังไงก็ต้องมีผมเชื่อว่าไม่ เอ พี ก็ศุภาลัย นะครับที่ที่ที่เขาจะพยายามจะเลือกเฉพาะ แต่ละ sector ที่เป็นตัวใหญ่ และมีสภาพคล่องนะครับแลนด์เฮาส์เนี่ยบางทีบอกว่าตัวใหญ่แต่ดูสภาพคล่องแลนด์เฮาส์น้อยนะ เทียบกับ เอ พี กับศุภาลัย อ่า liquidity ในการซื้อขายหุ้น จะดีกว่านะไปแบงก์ไฟแนนซ์แล้วไปสื่อสารแล้วไปโรงพยาบาลท่องเที่ยว ท่องเที่ยวผมกลับมองมิน นะครับเพราะว่ามินเนี่ย เขาเป็นหุ้นที่มีโรงโรงแรมอยู่ทั่วโลกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักเท่ากับ จำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงในประเทศไทย นะครับ เอ โอ ที Centel จะโดนเยอะหน่อยแต่ เชื่อว่า Minor International สภาพคล่อง Market Cap จริงๆในโรงแรมเนี่ยเขาใหญ่ที่สุดแล้วนะในเรื่องของขนาดมูลค่าตลาดนะครับสภาพคล่องด้วยก็มินก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี หรือถ้าใครกลัวเรื่อง เอ พี ศุภาลัยเนี่ยให้มาดูตัว ซี พี เอ็น นะครับ ซี พี เอ็น นี่จริงๆได้ผลกระทบจากนักท่องเที่ยวโดยอ้อมมากๆเลยนะครับไม่ได้ตรงขนาดนั้นเพราะว่า ซี พี เอ็น อย่าลืมนะเขาให้เช่า เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการในห้างอาจจะได้จำนวนลูกค้าน้อยลงจากนักท่องเที่ยวที่ลดลงแต่เขายังคงเก็บค่าเช่าเท่าเดิมนะจ๊ะ นะครับเพราะฉะนั้นรายได้จากค่าเช่ายังคงเดิมนะฮะ ก็ไม่ได้มีผลกระทบมากนักเพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าเอ๊ะอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มที่ต่าง กองทุนไทย อี เอส จี จะเข้าเนี่ยคือคือตัว C ซี พี เอ็น ครับ ลองดูหุ้นพวกนี้ครับว่าเม็ดเงินมันจะเข้ามาประมาณหนักๆเลยคือเดือนเดือนจริงๆต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับช่วงพฤษภาคมเงินยังเข้าไม่เยอะ คือเขาให้ซื้อถึงมิถุนา แล้วคนไทยอ่ะเวลาสอบอ่ะ เวลาสอบอ่ะจะอ่านหนังสือก่อนสอบวันหนึ่ง <laughs> นะครับเหมือนซื้อ แอล ที เอฟ ครับถ้าไม่สามสิบธันวาจริงๆกูไม่ซื้อหรอก <laughs> ดังนั้นผมว่ากว่าจะ มีเงินเข้าจริงๆอ่ะน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนช่วงท้ายๆด้วย มันเม็ดเงินจะค่อยๆซึมเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีคนคาดหวังแหละว่าเอ้ยยังเข้าไม่หมดนะยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกจนถึงจนถึงมิถุนายนและเชื่อไหมครับว่า มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สงครามทางการค้าจะได้ข้อสรุปพอดีเลย เก้าสิบวัน ก็คือสิ้นเดือนมิถุนาเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าในช่วงสองเดือนนี้เป็นไปได้นะครับพฤษภามิถุนาตลาดหุ้นจะ sideway up และจะเข้าสู่ช่วงปรับฐานซึ่ง seasonal เนี่ยม่อนจะรู้เลยว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย จะซึมจะซบจะเซาเนี่ยไตรมาสสาม สังเกตนะครับเดือนตุลาเนี่ยเดือนโดยเฉพาะยิ่งเดือนตุลาเนี่ยเขาเรียก September Blue แล้วก็เรียก October Bad
ซึมเศร้าไปแล้ว
September Blue October Bad
อื ม
อ่าคำนี้เป็นคำที่เขาใช้กันนะครับ September Blue ก็คือ มันดูซึมเศร้ามากในเดือนกันยายนก็คือไตรมาสสามเป็นช่วงที่โลหลายเรื่องนะหนึ่งโลในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็โลนะครับการท่องเที่ยวก็โลไตรมาสสามถูกไหมครับการส่งออกก็โลในไตรมาสสามการจับจ่ายใช้สอยในประเทศก็โลเพราะอะไรเพราะว่าไตรมาสสี่เขาก็จะปีใหม่แล้วไตรมาสหนึ่งก็ตรุษจีนไงเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเหมือนแบบไตรมาสสามฉันจะทำอะไรอ่ะก็ไตรมาสหน้าฉันต้องจ่ายแล้วอ่ะมันมันก็เลยกลายว่ามันโลทุกอย่างเพราะหน้าท่องเที่ยวก็อยู่เดือนธันวาส่งออกก็อยู่เดือนธันวามกรา ทุกอย่างมันก็จะเงียบในช่วงเดือน ในช่วงไตรมาสสามแล้วไตรมาสสามไทยเราก็เงียบด้วยนะเพราะอะไรไตรมาสสามเป็นหน้าฝน
แต่ว่า อ๋อ
หน้าฝน activity จะน้อยแล้วเราว่าจะเดินออกไปกินอาหารข้างนอกหน่อยฝนตกอ่ะไม่ไปละอยู่นี่แหละนั่งกินมาม่าซดน้ำร้อนกันไปครับ
นอนซีซั่น อืม
อ่ะมันอันนี้มีเหตุและมีผลของมันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าสู่ช่วง low และไตรมาสสามจะเป็นไตรมาสที่ผมมองว่าเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบเยอะละ ตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสสองจะประกาศต้นไตรมาสสามถูกป่ะ ไตรมาสสองใน จี ดี พี จะติดลบนะครับ อาจจะเกิดภาวะเศรษฐกิจหดตัวในอเมริกาแต่ตัวเลขจริงๆที่จะเห็นเนี่ยคือต้นไตรมาสสาม นะครับตัวเลข จี ดี พี จะติดลบเป็นไตรมาสแรกเพราะตัวเลขมันจะออกช่วงนั้นพอดีเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะไปหลงกระจ้งกันในช่วงไตรมาสสามดังนั้นก็เป็นไปได้นะสองเดือนนี้อาจจะ sideway up ในเฉพาะหุ้นใหญ่ที่ผมพูดไป แล้วไตรมาสสามก็อาจจะเป็นเป็นช่วงของการ sideway down ลงมาเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะควรเก็งกำไรในรอบนั้นไหมแต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่ายังไม่คิดว่าตลาดหุ้นทั้งหุ้นอเมริกาหุ้นจีนและหุ้นโลกและหุ้นไทย ยังไม่คิดว่าจะกลับมาเป็นขาขึ้น ในระยะกลางกับระยะยาว ยังคิดว่าเป็นขาลงอยู่ในระยะกลางกับระยะยาวก็คือหนึ่งปียังเป็นขาลงอยู่นะครับแต่การ rebound ระยะสั้นเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่ามันยังอยู่ในช่วง ผมยังไม่ comfortable พอที่จะเชียร์ให้ซื้อแล้วถือไปเลยเนี่ยแต่ซื้อเพื่อเก็งกำไร อันนี้พอทำได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าครับ
หมายความว่าการเข้าซื้อหุ้นในรอบนี้เป็นแค่เก็งกำไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งเอาเฉพาะหุ้นตัวใหญ่ๆเพราะเม็ดเงินมาจากต่างชาติ แล้วก็เม็ดเงินมาจากไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ตัวเล็กๆอาจจะซึมเซานิดนึง เพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่านักลงทุนรายย่อยเอง หรือนักลงทุนรายย่อยใหญ่นะครับพวกเซียเซียเซียนเซียนทั้งหลายเนี่ยเขาจะขยเยดขยาบกับหุ้นตัวเล็กพอสมควรนะครับ
อืม
แล้วมันเหวี่ยงเกินไป
แล้ว
อืม
หุ้นหุ้นเก็งกำไรในรอบนี้เน้นในเรื่องราวตัวใหญ่แล้วก็เป็นหุ้นเป้าหมายของไทย
ใช่ครับ
ที เอส ดี
ที เอส ดี ใช่ผมผมก็มองที่กราฟนะอ่ะพูดจริงๆ กราฟเนี่ยเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์
โอ้
S curve ผมว่าในตลาดหุ้นเนี่ยถ้าจะมองหา
อืม
S curve ใหม่ในหุ้นเนี่ยผมว่ากราฟเนี่ยชัดเจน เพราะว่ากราฟเนี่ยเขาต่อจิ๊กซอว์ครบเลยนะ พลังงาน
อ๋อ
อ่า data center ผมผมยังติดติดอยู่หนึ่งว่า
ไฟฟ้า
เอ๊ะ หรือแกจะไปคุยกับพี่จูนขอซื้อนิคมอุตสาหกรรมแม่งเลยซื้อเรื่องซื้อราว <laughs> แล้วจะได้ตอบโจทย์ไงแล้ว แล้วคุณสารัตเองแกมีแนวคิดแล้วมี virtual bank ด้วยถูกไหมอ่าซึ่งเขาจะได้ virtual bank ใบอนุญาตอีกนะที่แล้วร่วมมือกับใครไม่รู้ Advance เขาก็รู้อยู่ใช่ไหม Advance เขาเป็นสื่อสารที่ยังไงก็ดูจากทรงแล้วยังไงก็ได้ virtual bank แน่ๆคุณสารัตแล้วเขาไปซื้อ K-Bank อีกถูกป่ะคือมือเขาต่อจิ๊กซอว์ทางด้านทางด้านธุรกิจบริการดีกว่าเขาบอกธุรกิจบริการเดี๋ยวพี่จูนเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ ดูเหมือนเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเป็นส่วนรายได้ส่วนใหญ่เป็นค่าเช่านะครับอ่าแล้วเดี๋ยวหลังๆเนี่ยโรงงานส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งถ้าเจอทรัมป์อ่ะเชื่อไหมครับว่านิคมอุตสาหกรรมที่เป็นรูปแบบเช่าจะดีกว่านะมันเหมือนว่าเฮ้ยฉันมาห้าปีสิบปีหรือจะคือตอนนี้พี่จูนแกอาต้องปรับตัวนะครับว่าเอ้ยถ้าเซ็นสัญญาสิบปีเขาไม่อยากมาเอาห้าปีก็ได้วะคือจำเป็นต้องปรับตัวเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าลงทุนอะไรที่มันแบบพลิกไปเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้โรงงานสำเร็จรูปอย่างแกแล้วให้เช่าอ่ะหรือคลังสินค้าอย่างแกแล้วให้เช่าอ่ะผมคิดว่าได้ประโยชน์นะจากสงครามในการค้าในระยะกลางนะระยะสั้นแน่นอนมันจะเกิดการชะงักงานแต่ระยะผมบอกว่าเอ๊ะมันก็ดูมีเสน่ห์เนอะในราคาขนาดนี้เราคุยกันใช่ไหมว่า
อ๋อว่า
ดับเบิลยู เอช เอ ตอนที่ สองจุดเจ็ด สองจุดหก จำได้ไหมมอนเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราบอกว่าแล้วราคานี้คุณไม่ซื้อแล้วคุณจะซื้อเมื่อไหร่วันนี้สามบาททะลุแล้วนะ
ค่ะ
นะ
นี่ ค่ะนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงกับพี่กวี insider นะเนี่ยถ้ากลับมาซื้อ ดับเบิลยู เอช เอ อ่ะ
ผมผมพูดไปอย่างนั้นผมพูดไปอย่างนั้นคือ คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงผมถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะอันนี้ไม่ได้ insider เลยนะผมแค่ผมแค่คิดพยายามจะต่อจิ๊กซอว์ในหัวของนักธุรกิจอะครับด้วยความที่ผมทำงานธุรกิจอยู่ในตลาดหุ้นมาสามสิบกว่าปีอะแล้วผมก็เจอ
ค่ะ อืม
ซี อี โอ หลายท่านมากแล้วผมก็
ค่ะ
คุยกับคุยกับพวกแกแล้วพยายามจะ get idea จากพวกแกว่าแกคิดยังไง มากกว่าที่จะไปไปนั่ง
อืม
insider เพราะ insider ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะ insider บางทีก็ผิด
ค่ะ
ผมได้ผมมีประสบการณ์มากเลยบางทีผู้บริหารบอกมาอย่างนั้นปรากฏว่าไม่ได้ทำหรือว่าจริงๆตั้งใจปัดหุ้นตัวเองแต่ผมก็ยังต่อจิ๊กซอว์ว่าเออผู้บริหารคนนี้เขามีแนวคิดแบบนี้ถ้าเขามีแนวคิดแบบนี้เขาจะเดิน
อืม ค่ะ อืม
แต้มต่อไปยังไงผมเลยไม่แปลกใจตอนที่ ซี พี โอ เนี่ยตอนนั้นผมก็ตังหงิดยังไงแล้วว่าแม่งเอาแมคโครแน่แม่งเอาโลตัสแน่ <laughs> คือแบบ
ค่ะ
รู้ว่ากูรู้ได้แต่พอเขาจะไปซื้ออินเดียหรือเขาจะไปซื้ออย่างจำที่ตอนม่อนเราเคยคุยกันว่า ซี พี โอ จะไปซื้อบริษัทแม่ใช่ไหมพี่บอกไม่มีทาง
ที่ญี่ปุ่นอืม
คือโดยแนวคิดของท่านชนินหรือแม้กระทั่งอีเวนคุณสุประชัยถ้าเรารู้จักแนวคิดของเขาดีจริงๆเนี่ย เราจะรู้ว่าไม่มีเหตุและมีผลในการที่เขาจะไปซื้อที่นั่น ในแง่ของมุมมองการลงทุนในธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ผมผมเพราะว่าเขาอำนาจต่อรองกับบริษัทแม่นี่เขาสูงมากโดยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปซื้อหุ้นบริษัทแม่เลยแม้แต่นิดเดียวอืม
อืม
ก็ก็เป็นจริงสุดท้ายก็ออกปฏิเสธว่าไม่เอาแล้วนะครับจริงๆเขาไม่เคยคิดจะเอาอยู่แล้วด้วยซ้ำแต่ตลาดมันคิดไปเอง เรื่องนี้ผมคิดว่ามันมันต่อจิ๊กซอว์ได้ดีอะว่ามันมี
ค่ะ ทีนี้
S curve ในตลาดหุ้นไทยเราต้องมองให้ออกว่า S curve ของตลาดหุ้นไทย S curve เดิมแน่ๆ healthcare เอ่อแล้วก็ท่องเที่ยว S curve เดิมแต่มันก็เริ่มแผ่วแต่ S curve ใหม่มันมันน่าจะเป็นเรื่องของ สงครามทางการค้านี่แหละแล้วเราได้ประโยชน์อะไร ยังไง
ค่ะ
กับสงครามทางการค้า
ทีนี้ ถ้าที่ฟังพี่กวีพูดนะ มันก็เหมือนมองว่า หุ้นประเทศไทยนี่คือกราฟเหรอ
ใช่จริง จริง
อ่า
กราฟไม่ตอบโจทย์
จากเดิมมันปตทใช่ไหม
คือคืออย่าลืมคุณอย่าลืมนะว่าในประเทศไทยในอนาคตเนี่ยประเทศไทยในอนาคตนะท่องเที่ยว
อันนี้โอ้ หุ้นประเทศไทย
healthcare อย่าผมว่านะผมว่ามันจะโดยบังคับนะครับเราจะไป digital platform ประเทศไทยเราต้องขอบคุณรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้หลายๆชุดนะครับที่ที่วางปูเรื่อง
อืม
digital platform มาดีมาก เราเปิดรับ Shopee Lazada มาให้คนรู้สึกใช้ได้เป็นเราแล้วเรามีพร้อมเพย์ เรามีกระเป๋าตังค์เรามีอะไรที่เป็นดิจิทัลเข้ามาเร็วมากเร็วมากกว่าประเทศอื่นนะครับอันนี้ต้องบอกนิดหนึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ถ้าไม่นับจีนเราเป็นที่หนึ่งในโลกนะครับที่มีการโอนโดยใช้พร้อมเพย์สแกน คิว อาร์ Code เนี่ยครับ เมืองนอกมาอย่างตกใจเลยครับว่าเฮ้ย
ค่ะ
คุณไปยุโรปคุณจะรู้นะว่าเขาใช้บัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดแต่เราแบบพร้อมเพย์เว้ยเฮ้ยแม่งมาไหนวะต้นทุนต่ำมากแล้วแบงก์ก็แล้วผมเลยบอกว่าประเทศไทย
<laughs>
virtual bank เนี่ย work มาก
ค่ะ
เพราะคนที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้ทั้งหมดเลยในแง่ของ digital platform รวมถึง Data Center และ เอ ไอ ด้วยอ่ะคือกราฟ คือกราฟ
ค่ะถ้างั้นเองหุ้นประเทศไทยก็คือกราฟ
แล้วก็ตัวตัวกลางตัวเล็กนี่ผมมองบูบิก
ณเวลานี้ ค่ะค่ะบีเค
ที่จะตอบโจทย์เรื่องดิจิตอล บี บี ไอ เค
บี บี ไอเค
อ่าที่จะตอบโจทย์เรื่องของของของ digital platform ผมมองว่า S curve ใหม่ของประเทศไทยคือ digital platform บนแพลตฟอร์มของ Renewable
ค่ะ
ซึ่งเก้ามีหมดเลย
อืมเจ๋งนะอืม
อืม และ ดับเบิลยู เอชเอเนี่ยผมคือแบงค์เนี่ย
แล้วก็อะไร
K-Bank เขาเอาแล้ว Virtual Bank เขาเอาแล้ว Advance เขาเอาแล้ว ผมยังมองว่า ดับเบิลยู เอช เอ
อ่ะก็เลยเป็นคำตอบที่กวีพี่กวีพูดถึงนะฮะนักลงทุน
พี่สารัตฟังอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ใครเขาเรียกทายใจเขาใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ที่คุณสารัตถ้ามันถ้ามันไม่ใช่เลยในแนวคิดของพี่สารัตพี่ผมขอโทษด้วยนะครับผมผิดไปแล้ว
ก็มีโอกาสคิดเนาะถ้าจะทำอะไรก็ทำไป
อ่ะ
นะฮะในโลกใบนี้
อ่าจริงๆมันต่อยอดธุรกิจแกดีกว่าเนาะคือผมก็เชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจเขาก็จะเห็น
ค่ะค่ะ
ไอเดียที่ เขาคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีแหละนะอืม
แล้วมีเงินด้วยทำได้เลยเนาะอืม
มา Advance EBITDA
มีเงินด้วยด้วยอืม
EBITDA Advance เท่าไหร่แล้วดูแกเนี่ยแกไปต่อยอดธุรกิจไทยคมได้เห็นป่ะ
อ่ะ แต่มีไอเดียแต่ไม่มีเงินก็ไปไม่ได้เข้าใจละ
แกทำได้แล้วนะ ไทยคมโอ้โหแม่งครบเลยสตาร์ลิงเข้ามาแกก็เอาเชื่อดิ
อ่าอ่าอ่าอ่ะนักลงทุนไทยหุ้นประเทศไทยคือพี่กวีตอบไปหน่อย
ใช่ Thailand Thailand Stock จริงๆ ถ้าเอาถ้าเราพูดถึงถ้าจะพูดถึงทำมาค้าขายบน
คือ
real sector จริงๆ คือ ซี พี โอ คือกลุ่มตระกูลเจียรวนนท์
มันเต็มอิ่มเปล่า
ถ้าจะเอา ถ้าจะเอาท่องเที่ยวต้องเป็นธุรกิจในเครือของ
โต
ซี พี เอ็น ถูกป่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นธุรกิจของพวก digital platform คุณต้องเป็นกราฟถูกป่ะ อ่าคุณคุณดูให้ดีนะว่าอาณาจักรของแต่ละคนที่เขาสร้างอ่ะเขาไม่ขัดกันเองนะเพราะเขารู้ว่าขัดกันเองตายแน่
อืม
อ่างั้นอาณาจักรเครื่องดื่มเนี่ยเป็นใคร ไม่ใช่อิชิตันนะ คือไทยเบฟ
อืม
ชัดเจนมากนะครับนั้นเรา
แยกอาณาจักรกันทำมาหากิน
แค่อาณาจักรการทำมาหากินอย่างเอาพูดจริงๆไทยเบฟเนี่ย
แล้วอย่างเราจะหากินกับเขายังไงเนี้ย
ก็ลงทุนในหุ้นเขาไง
ค่ะ
แล้วก็เอาปันผลไป <laughs> อย่าคิดมาก เก่งกำไรก็มีจุด
โอเคอ่ะ
stop loss
อ่ะ
ไม่ได้ขึ้นทุกตัวโอเคได้ครับ
อ่ะรัก อ่าอ่า ขอบคุณค่ะหุ้นประเทศไทยของพี่กวีขอบ
ยินดีครับก็ ดีใจที่ดีใจที่หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ละก็เป็นไปตามที่เราคาดละแล้วก็ก้าวต่อไปคือ หนึ่งพันสองร้อย
ขายขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะก็ได้ข้อมูลครบเต็มอิ่มกับคุณกวีชูกิจเกษมจากด้านบริษัทหลักทรัพย์ไปนะคะนักลงทุน